สวัสดีครับพบกันในรายการ ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปเซ นะ อ้าวกดแชร์ออกไปครับแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามและถามกันเข้ามาได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป สวัสดีครับสัสิตา นะมาครับสัสิตาครับถามได้เลยนะครับกดแชร์แล้วขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ กดผู้แชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะมาครับนะคือกดแชร์ออกไปนะ จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อกดแชร์ นะครับกดแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น <coughs> นะ และตามด้วยคำถามครับ กรุณากดไลฟ์ออกไปนะครับคนละ 9,999 ไลฟ์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น เข้ามาแล้วก็อย่าให้เสียสิทธิ์นะครับกดแชร์ออกไป นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ผมเปิดช่องให้ถามกันแล้วนะ อิง คนรักเขาคิดยังไงกับเราคะเขารักเราบ้างไหมไพ่บอกว่าเขานิสัยเจ้าชู้ครับคือเขาเป็นคนที่ไม่หยุดอะไรกับใครอ่ะผมบอกแค่นี้นะไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะ เขาเป็นคนที่ไม่หยุดอะไรกับใคร ผมก็ตอบได้เท่านี้จริงๆ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะเขาเป็นคนที่ไม่หยุดอะไรกับใคร นะ คุณต้องเข้าใจสิ ว่าการที่เขาไม่หยุดอะไรกับใครเนี่ย มันทำให้เราเหนื่อย นะ สาหัส คือ คนเจ้าชู้อ่ะ นะไพ่มันขึ้นว่าคนเจ้าชู้ผมก็ตอบได้แค่นี้นะบางทีผมพูดมากไปมันก็เท่านั้นมันก็เอากลายเป็นทะเลาะกัน พูดนิ่งไว้ซะดีกว่าไพ่มันตอบแค่ไหนก็แค่นั้น นะถ้าอยากดูเป็นส่วนตัวมาด้านหลังดีกว่าครับนะ เพียง999กับผมอาจารย์ท็อปครับ นะได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอซีริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ หลายสิ่งหลายอย่างในโลกเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะ มันเกิดจากสภาวะกรรมเขาเรียกว่ากรรมนะ คนน่ะชอบเถียงผมนะตั้งแต่ผมพูดมา ผมจำได้4 ปีก่อนก่อนจะมีโรคระบาดโควิดผมเคยบอกว่ามันจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นและร้ายแรงแต่คนไม่เชื่อผมเยอะ วันนี้ผมก็เลยนำเสนอเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรค นะใครที่ต้องการเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ ผมบอกได้แค่ว่ากดแชร์ออกไปนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะตอนนี้มีกี่ลูกตาว่ากันไปนะเข้ามากันได้นะครับเหลือเวลาประมาณ5 นาทีเศษ นะถ้าหมดเวลา5 นาทีคำว่าสดนี้แล้วผมก็ออกไปแล้วถ้าออกไปแล้วก็แปลว่ามาถามผมผมก็ตอบให้ไม่ได้แล้ว เวลาผมทำรายการน่ะ ใส่ใจกันมั่ง มีหลายครั้งนะผมออกจากคลิปไปแล้วอ่ะแล้วมาถามผมว่า ผมไม่ตอบยังไงอ่ะนะ บอกให้กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
เราไม่ได้จัดรายการสดใน
นะ
YouTube ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่รายการสดนะครับมันรายการมาอยู่ใน YouTube นะ
ไม่ใช่รายการไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดเราจะโหลดไลฟ์สดนี้ไปลง YouTube นะครับนะ เอากดแชร์ออกไปครับอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเวลาผมมาให้ถามก็ไม่ค่อยอยากจะถามกันนะ เวลาผมมาให้ถามก็ไม่ค่อยอยากจะถามกันนะ เวลาผมออกไปแล้วก็ชอบมาถามแล้วผมจะตอบยังไงล่ะครับนะตอนนี้มีคำว่าสด คุณจะถามก็รีบถามตอนนี้แล้วนะ นะ ก็ ใครที่บอกว่าชีวิตไม่เคยเจอความเจริญรุ่งเรืองเลยนะ เราก็เปิดให้บูชาพระพิฆเนศนะเสริมดวงเสริมราศี นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้พระพิฆเนศ นะเสริมดวงเสริมราศี นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะ มีคนเคยถามผมว่าโรคระบาดเนี่ยจะมาปีไหน ผมก็มั่นใจนะว่าเนี่ยแหละประมาณเนี่ยแหละ64เนี่ยแหละแต่มันก็มาจากปี63แต่คนก็ยังไม่ชินกับโรคระบาดนะมีเยอะ หมี ย่าง21ปีมีเกณฑ์ที่พี่เขาจะติดต่อกลับมาไหมภายในเดือนนี้ผมดูแค่3วันนี้ครับ เดี๋ยวพี่เขาก็ติดต่อกลับมานะไพ่มันดีนะ มีกดแชร์ออกไปครับ ผมให้กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ ผมจะให้ดูนะผมจะทำให้ดูนะ กดแชร์ครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองนะ มีโอกาสนะ3วันนี้นะมีนะ นะกดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไปครับถ้าไม่กดแชร์ผมก็ไม่ตอบให้มันตอบให้ไม่ได้เอาผิดกติกามารยาท นะ รุนแรงโหดเหี้ยมทารุณนะ มาครับเหลือเวลาประมาณ3นาที2นาทีเศษ2นาทีก็อีกประมาณ20วินะ ผมจับเวลาอยู่ตลอดนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม ผมให้โอกาสถามเพียงคนละ1คำถามนะถ้าอยากถามเยอะๆมาด้านหลังครับเพียง999กับผมอาจารย์ท็อปคุ้มดีมีเมตตามหานิยมนะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม สวัสดีครับ กดแชร์ออกไปครับจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับใครไม่กดไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมถือว่าสละสิทธิ์การถามกันไปเอง นะถือว่าสละสิทธิ์การถามไปเองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีผู้แชร์จะมาบอกว่าผมโหดร้าย ทารุณ ไม่ได้นะ เพราะว่าผมบอกให้แชร์ออกไปนะแล้วมันตอนนี้มันยังมีคำว่าสดอยู่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วผมถือว่าผมไม่ได้ทำรายการแล้วนะ รายการนี้ก็จะโหลดคลิปลงไปนะอยู่ในช่อง YouTube นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนี่ครับ พระพิฆเนศปางเสวยสุขนะเสริมดวงเสริมราศี ถามว่าปางนี้มีความสำคัญยังไงปางนี้จะหยิบจับเงินทองอะไรก็สำเร็จทุกประการหาเงินง่ายซื้อง่ายขายคล่อง นะ รับรองได้ว่าดีมีเมตตามหานิยม ใครที่บูชาปางนี้เนี่ยจะไปทำงานทำการที่ไหน ก็สำเร็จทุกประการนะก็หายไปกันเยอะนะ กดแชร์ก็ไม่นะถามเฉยๆแล้วก็ทิ้งไว้ กรุณากดแชร์ออกไปก่อนนะบอกให้กดแชร์นะครับนะจนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ กดแชร์ออกไปครับ บอกให้กดแชร์ฟังกันมั่งนะกดแชร์ออกไป ฟังให้ชัดๆนะ L อยากให้เงิน คล่องตัวทำไงครับไปสวดพระคาถาเงินล้านครับสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราพัมภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายามเวเรเทโยเวเรโคนายังเวเรหิงสาเวเรทัสสีเวเรทัสสาเวเรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามอาหาเรือเรือนะก็ไปสวดในคาถาเงินล้าน เชื่อผมก็สวดถ้าไม่เชื่อ ก็เฉยไว้ครับนะเพราะคาถานี้ทำให้คนรวยมาเยอะแล้ว คนแรกก็นายประยงตั้งตรงจิตเจ้าของยาห้างตาใบโพ ก็รวยแล้วเขาขาดตลาดแล้วตอนนี้ นะ ชื่ออะไรครับ พันธพัฒน์ บัวนาคสวัสดีครับสวัสดีครับนะกดแชร์ออกไปครับเวลาผมมีไม่มากนะจะถามก็รีบถามตอนนี้10 นาทีเศษแล้วผมให้เวลาอีก1 นาที ใครจะถามก็รีบถามเพราะถ้าไม่ถามผมก็ออก นะ แจ๋วแฟนเก่าจะกลับมาไหมครับ เขาไม่กลับมาครับช่วงนี้เขามีภาระหน้าที่เต็มไปหมดแล้วเขาเหมือนยังหนักใจหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ก็บอกเลยว่า3วันนี้ยังไม่กลับมานะแจ๋วนะพูดตรงๆนะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามผมให้โอกาสอีกคนละ1นาที นะพออีกสักพักผมก็จะไปแล้ว นะใครจะดูดวงกับผมมาครับเพียง999ราคาถูกๆดีๆมาได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15อาจารย์โอเนี่ยดูมา20กว่าปีส่วนผมก็ดูมา20ปีเหมือนกันนะติดต่อได้ตามนี้ครับ นะ ก็เข้ามากันได้ นะเอาละถ้าจะสวัสดีกันอย่างเดียวแล้วโดยที่ไม่มีใครถามอะไรผมก็ไปนะครับนะมากๆเข้านะแชร์แล้ว3วันนี้ ปัญหาไหม3วันนี้มีปัญหาไหมเดี๋ยวดูให้มีครับ ปัญหาเรื่องลำบากใจ หลายๆอย่างทำให้คุณทุกข์ นะคุณธนพัฒน์นะ พัฒนะบัวนาคนะก็มันถามว่ามันมีไหมมันมีครับนะสิ่งที่คุณถามมันก็ขึ้นสามดาบเสียบหัวใจ มันก็ทำให้ทุกข์ทำให้ลำบากใจ นะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตั้งรับนะสวดมนต์ไหว้พระนอนไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก ชีวิตคนผ่านไปชาติชาติหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะถ้าคิดว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วมันจะทำให้เราทุกข์แต่ถ้าคิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรดีเราจะพัฒนาตัวเองยังไงอันนั้นดีกว่านะเชื่อผมดิ อ่ะหมดเวลาละไปแล้วครับสวัสดีครับ